ขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานนะครับเพลิงมาในการพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่สุภาพสุชีโวนะครับ พร้อมกันนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชทรงโปรดประทานผ้าไตรประทานพร้อมช่อไม้จันทร์มาในการพระราชทานเพลิงศพองค์หลวงปู่นะครับ โดย เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้มรณภาพซึ่งก็คือองค์หลวงปู่ที่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมาตลอดชีวิตนะครับ ก็ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานมาในครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นเกียรติในวาระสุดท้ายของชีวิตขององค์หลวงปู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในฐานะศิษยานุศิษย์นะครับ จึงได้ ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ มาตั้งแถวรับกองเพลิงช่อไม้จันทร์แล้วก็ผ้าไตรประทานจากสมเด็จ